อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่า บาบุอิสบาติชชะฟาอะฮ์วะอิคราจิลมุวะฮิดีนะมินันนาร์นั่นก็คือเรื่องของ การขอชะฟาอะฮ์นะครับในวันกิยามะห์ซึ่งหนึ่งในหนึ่งในชะฟาอะฮ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้รับเป็นสิทธิพิเศษก็คือการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้ลดโทษนะครับอภัยให้กับบรรดาคนที่มีอะกีดะห์นะครับที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่เขาถูกลงโทษในไฟนรกให้อัลลอฮฺตะอาลาอนุญาตให้คนเหล่านั้นออกจากไฟนรกนะครับ ซึ่งมีหะดีษด้วยกันหนึ่งบทนะครับจากท่านนบีซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านได้เล่าว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ยะดคุลุอะฮลุลญันนะติลญันนะห์เมื่อถึงวันกิยามะห์นะครับในขณะที่ชาวสวรรค์นั้นเข้าสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับวะอะฮลุนนารินนารนะครับและชาวนรกก็ถูกต้อนไปลงนรกเรียบร้อยแล้วนะครับซุมมะยะกูลุลลอฮุตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จะกล่าวขึ้นบอกว่าอัคริจูมันกานะฟีกัลบิฮิมิสกาลุฮับบะตินมินคอรดะลินมินอีมานนะครับอัลลอฮฺตะอาลาจะกล่าวกับบรรดามาลาอิกะฮ์บอกว่าพวกเจ้าจงนำคนที่ในหัวใจของพวกเขามีอีมานถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิดจะมีน้ำหนักน้อยนิดเท่าเมล็ดพืชเล็กๆเพียงเม็ดเดียวเนี่ยเอาพวกเขาออกมาจากไฟนรกฟะยุครอญูนะมินฮากอดิสวัดดู ท่านรอซูลบอกว่าเมื่อนั้นบรรดามาลาอิกะฮ์จะนำชาวนรกนะครับออกมาจากไฟนรกในสภาพที่พวกเขาน่ะตัวดำไม่ไม่เกรียมแล้วนะครับฟะยุลกอนะฟีนะฮริลฮายาเอาอิลฮายาตนะครับและเมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็จะเอาพวกเขาโยนลงไปในแม่น้ำแห่งชีวิตนะครับ ฟะยัมบูตูนะกะมาตัมบุตุลฮิบบะตุฟีจานิบิสไซลิและเมื่อนั้นชาวนรกเหล่านั้นที่พอถูกจับโยนลงไปในแม่น้ำแห่งชีวิตในสวรรค์แล้วเนี่ย พวกเขาก็จะ เงยขึ้นมาเหมือนกับเมล็ดพืชที่เวลาที่มันได้รับน้ำนะครับมันจะเจริญงอกงามขึ้นมา อาลัมตะรออันนะฮาตัครุจุซัฟรออะมุนตะวียะตันท่านรอซูลถามบอกว่านี่พวกเจ้าไม่เคยเห็นใช่ไหม เวลาเคยเห็นไหมล่ะเวลาที่ต้นไม้เวลาที่เม็ดพืชมันเจริญงอกงามขึ้นมาตอนแรกๆมันจะมีสีเหลืองอ่อนแล้วมันจะมีลักษณะที่อ่อนแอใบไม้อ่อนนุ่มเหลือเกินในตอนแรกเช่นเดียวกันนั่นแหละชาวนรกกลุ่มนั้นที่ถูกนำออกมาจากไฟนรกที่จับถูกจับโยนลงไปในแม่น้ำแห่งชีวิตในสวรรค์พวกเขาก็เจริญงอกงามขึ้นมาเหมือนกับต้นพืชนั่นเองนะครับซึ่งหะดีษบทนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้พวกเรารู้ถึงความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อบ่าวของพระองค์ในวันกิยามะห์นะครับซึ่งเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้รู้ว่าหลังจากที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ชาวสวรรค์เข้าสวรรค์ไปแล้วด้วยกับความโปรดปรานด้วยกับความเมตตาของพระองค์แล้วเนี่ยอันเนื่องมาจากการงานที่พวกเขาเคยปฏิบัติเอาไว้ในดุนยานะครับและในขณะที่ชาวนรกถูกต้อนลงไปในไฟนรกแล้วอันเนื่องมาจากการงานที่พวกเขาและสิ่งที่พวกเขาเคยปฏิบัติเอาไว้และเป็นสิ่งที่สมควรที่พวกเขาได้รับกับการลงโทษในวันกิยามะห์แล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะสั่งใช้ให้บรรดามาลาอิกะฮ์นำคนกลุ่มหนึ่งออกจากไฟนรกอันเนื่องมาจากว่าชะฟาอะห์ดุอาที่ท่านรอซูลขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งคนกลุ่มนั้นอัลลอฮฺตะอาลาบอกบรรดามาลาอิกะฮ์บอกว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีอีมานเพียงน้อยนิดน้ำหนักเท่าเมล็ดพืชเม็ดเดียวก็ตามเนี่ยนะครับซึ่งคนเหล่านั้นเป็นคนที่เดิมแล้วมีอะกีดะห์นะเป็นคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่แต่เดิมมีการปฏิบัติคุณงามความดีอยู่แต่เดิมแต่ว่ามีความผิดติดตัวไปจนถึงวันกิยามะห์นะครับและไม่ได้รับการอภัยโทษในวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะเอาคนเหล่านั้นออกจากไฟนรกนะครับส่วนคำว่าคอรดันหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงเมล็ด เมล็ดพืชบางรายงานบางอุลามะบางท่านอธิบายบอกว่าเหมือนเมล็ดงาเล็กๆเม็ดหนึ่งนะครับอีมานเพียงน้อยนิดเท่านั้นในหัวใจเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะเอาคนเหล่านั้นออกจากไฟนรกนะครับ ซึ่งหลังจากที่คนเหล่านั้นถูกลงโทษไปแล้วในความผิดที่เขาเคยกระทำในสภาพแบบไหนพี่น้องอิสวัดดูท่านรอซูลบอกว่าดำเหมือนกับถ่านนะครับดำเป็นตอตะโกเลยนะครับอันเนื่องมาจากความร้อนแรงของไฟนรกและหลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะเอามนุษย์กลุ่มนั้นน่ะโยนลงไปในไหนไปใส่ไว้ในแม่น้ำแห่งชีวิตนะครับที่ไหนพี่น้องในสวงสวรรค์แล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มนุษย์น่ะชาวนรกกลุ่มนั้นน่ะเจริญงอกงามหรือว่ามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือนกับอะไรเหมือนกับเมล็ดพืชที่เวลาที่ได้รับน้ำอัลลอฮฺบอกว่าในกุรอานว่ายังไงพี่น้องอัลลอฮฺบอกวัลลอฮุอัมบะตะกุมมินัลอารฎินะบาตาและอัลลอฮฺตะอาลาทรงให้พวกเจ้านั้นสร้างพวกเจ้ามาจากผืนแผ่นดินมาจากดินนะครับเหมือนกับอะไรเหมือนกับเมล็ดพืชเมล็ดพืชมันเจริญงอกงามจากไหนพี่น้องจากในดินใช่ไหมแล้วมีน้ำเช่นเดียวกันอัลลอฮฺตะอาลาสร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยจากน้ำสามครั้งเดียวกันครั้งที่หนึ่งเมื่อไหร่เมื่อตอนที่เราเกิดใช่ไหมตอนที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างมนุษย์เนี่ยจากอะไรพี่น้องจากน้ำของผู้ชายใช่ไหมครับที่ออกมาจากไหนที่ออกมาจากจุดหรือบริเวณที่อยู่ระหว่างกระดูกสันหลังและกระดูกหน้าอกของเพศชายใช่ไหมครับแล้วก็ไปอยู่ในมดลูกของ สตรีใช่ไหมครับมาจากน้ำก่อนสองเวลาที่คนตายมาถึงวันกิยามะฮ์อัลเลาะห์ตะอาลาจะฟื้นคืนชีพเนี่ยทำยังไงพี่น้องอัลเลาะห์ตะอาลาส่งน้ำฝนมา ใช่ไหมครับให้ฝนตกลงมาซึ่งฝนที่ตกลงมานั้นลักษณะของมันในบางหะดีษบอกว่าเหมือนกับน้ำของผู้ชายใช่ไหมครับแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้น้ำนั่นแหละทำให้มนุษย์นั้นน่ะฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยกับเดชานุภาพของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและด้วยกับอนุมัติของพระองค์และร่างกายทุกอย่างก็ประติดประต่อและเชื่อมเข้าหากันตามเดิมจนกระทั่งสุดท้ายอัลเลาะห์ตะอาลาให้วิญญาณกลับคืนสู่ร่างสองครั้งนะสามชาวนรกกลุ่มนี้นะที่ถูกนำออกจากไฟนรกในสภาพที่ตัวดำเนี่ยไหม้เกรียมแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาให้กลับไปไว้โยนกลับไปไว้ที่ไหนพี่น้องในบ่อน้ำแห่งชีวิตแล้วเมื่อนั้นเขาก็มีชีวิตกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นในสิ่งนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้พวกเรารู้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้มนุษย์ขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งกลุ่มนั้นน่ะเหมือนกับอะไรเหมือนกับต้นพืชที่มันเจริญงอกงามท่านรอซูลจึงบอกว่าเหมือนกับเมล็ดพืชที่มันโดนน้ำฝนตกลงมาอยู่ในน้ำแล้วมันก็เจริญงอกงามขึ้นมาแรกๆเหมือนกับอะไรพี่น้องเหมือนกับมันมีสีเหลืองใช่ไหมอ่อนแอแต่พอผ่านเวลาผ่านไปเป็นยังไงพี่น้องมันแข็งแรงขึ้นมีกิ่งก้านสาขากิ่งของมันก็แข็งแรงลำต้นของมันก็แข็งแรงแต่ใช้เวลานานไหมนานแต่ชาวสวรรค์กลุ่มนั้นที่ได้เข้าสวรรค์รอบนั้นเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาให้เขาเจริญเติบโตแข็งแรงด้วยความรวดเร็วฉะนั้นหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่บ่งบอกให้พวกเรารู้ถึงอะไรพี่น้องถึงความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบอกให้พวกเรารู้ว่าการงาน การงานของมนุษย์นั้นแตกต่างกันการงานที่ไหนการงานในหัวใจใช่ไหมเพราะการงานของเราเนี่ยมีกี่อย่างพี่น้องสามอย่างหัวใจ ลิ้นแล้วก็ร่างกายใช่ไหมครับแต่การงานที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะเอาคนกลุ่มนั้นออกจากไฟนรกเนี่ยเป็นการงานที่หลงเหลืออยู่ในหัวใจของเขาคือการอีหม่านแสดงว่าอีหม่านของคนเราในหัวใจเนี่ยไม่เท่ากันใช่ไหมถามว่าคนเรากลัวอัลเลาะห์ไหมกลัวแต่ความกลัวเท่ากันไหมไม่เท่ากันเรารักอัลเลาะห์ไหมรักแต่ความรักของเราที่มีต่ออัลเลาะห์เท่ากันไหมไม่เท่ากันการมอบหมายที่มีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่เท่ากันความหวังรางวัลตอบแทนจากอัลเลาะห์ตะอาลาเรามีไหมเรามีแต่ก็มีไม่เท่ากันฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้หะดีษบทนี้ยืนยันว่าสิ่งที่มีอยู่ในหัวใจของเราเป็นการงานต่างๆเหล่านี้มีไม่เท่ากันอีกประการนึงท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับคนเหล่านั้น ที่เขาถูกนำตัวออกมาจากไฟนรกนั้นเป็นคนที่มีอีหม่านหลงเหลืออยู่ในหัวใจของเขาหลังจากที่พวกเขาเป็นคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ใช่ไหมครับและก็มีการปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งแตกต่างจากบรรดาชาวสวรรค์ที่ได้เข้าสวรรค์เพราะเขามีอีหม่านที่สมบูรณ์ในหัวใจและมีการปฏิบัติ ที่ไหนที่ลิ้นของเขาอย่างสมบูรณ์และมีการปฏิบัติโดยใช้ร่างกายอวัยวะต่างๆอย่างสมบูรณ์นะครับซึ่งแตกต่างจากบรรดาคนเหล่านั้น และประการสุดท้ายนั่นก็คือใครก็ตาม ที่ตายไปในสภาพที่เขามีอีมานที่ถูกต้องต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความประเสริฐของการมีเตาฮีดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครก็ตามตายไปในสภาพที่มีอะกีดะห์มีเตาฮีดให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องและสมบูรณ์นะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีความผิดติดตัว ถึงแม้ว่าเขาจะมีความผิดติดตัวซึ่งความผิดนั้นจะต้องไม่ใช่ชิริกใหญ่นะ เพราะชิริกใหญ่นั้นจะมาทำลายอีหม่านทั้งหมดพี่น้องจำไว้ให้ดีนะคนเหล่านี้ที่ถูกนำออกจากไฟนรกน่ะคือคนที่ไม่มีชิริกใหญ่ แต่คนเหล่านั้นอาจจะมีชิริกเล็กติดตัว อาจจะมีบาปใหญ่ติดตัวถึงได้รับการลงโทษแต่เมื่อเขามีชิริกใหญ่ติดตัวอัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่ลบล้างจะไม่อภัยให้เด็ดขาด นะครับฉะนั้น ใครก็ตามตายไปในสภาพที่มีอะกีดะห์ที่ถูกต้องมีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่าจะมีความผิดติดตัวและถึงแม้ว่าจะมีชิริกเล็กแต่ต้องไม่ใช่ชิริกใหญ่นะชิริกชิริกใหญ่เช่นอะไรพี่น้องการขอคนตาย ใช่ไหมการขอดุอาต่อคนตายการสุญูดต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการไปหาหมอดู การไปหาหมอดูการเชื่อคำทำนายทางทักของหมอดูใช่ไหมครับการทำไสยศาสตร์การขอความช่วยเหลือจากยินและก็ชัยฏอนยกตัวอย่างเช่นนะครับสิ่งต่างๆนี้เป็นชีริกใหญ่ซึ่งถ้าหากว่าตายแล้วติดตัวไปโดยที่เราไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่มีทางอภัยให้แก่เราตอนเราบอกไว้ในกุรอานว่ายังไงพี่น้องอินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอัยยุชรกะบิฮิวะยัฆฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชาอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ลบล้างจะไม่อภัยในความผิดสำหรับคนที่เขาตั้งภาคีทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเด็ดขาดแต่อัลลอฮฺตะอาลาจะลบล้างความผิดอภัยให้แก่บาปอื่นๆนอกจากชิริกฉะนั้นใครก็ตามทำความผิดแล้วติดตัวไปในวันกิยามะห์นั่นเป็นสิ่งที่จะทำให้เขาอาจจะต้องเผชิญกับการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์หากพระองค์ประสงค์ที่จะลงโทษเขาพระองค์ก็จะลงโทษตามความผิดและพระองค์ก็จะให้เขาเข้านรกได้รับการลงโทษตามความผิดของเขาและเขาจะไม่ได้อยู่ในนรกตลอดกาลแต่หากอัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ที่จะอภัยให้แก่เขาพระองค์ก็จะอภัยให้แก่คนคนนั้นแต่สำหรับคนที่เขาไม่มีชีริกใหญ่ติดตัวไม่มีชิริกใหญ่ติดตัวนะถึงแม้ว่าจะมีชิริกเล็กติดตัวแต่เขาจำเป็นจะต้องถูกลงโทษอย่างแน่นอนเพราะเราบอกแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่อภัยให้แต่ชิริกเล็กไม่ได้ทำให้คนคนนั้นตกศาสนาแต่ชิริกใหญ่จะทำให้คนคนนั้นตกศาสนาและหากว่าถูกลงโทษในไฟนรกแล้ววันหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้เขาออกจากไฟนรกและจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับนี่จึงเป็นสิ่งที่ยืนยันและบอกให้พวกเรารู้ถึงความสำคัญของการเรียนรู้ในเรื่องของหลักความเชื่อมั่นเรื่องของเตาฮีดเรื่องของอะกีดะห์และเรื่องของชิริกพอมีฉะนั้นแล้วเราจะต้องเผชิญอยู่กับชิริกโดยที่บางทีเราไม่รู้ว่าเราเนี่ยหลุดหรือเราหลงไปปฏิบัติในสิ่งที่จะทำให้เรานั้นไม่ได้รับการอภัยโทษในวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เมตตาพวกเราและปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราให้พ้นจากการกระทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทำให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงโกรธกริ้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของชีริกเล็กไม่ว่าจะเป็นชีริกเล็กหรือชีริกชีริกใหญ่นะครับมีดุอาบทหนึ่งพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุให้อ่านดุอาบทนี้ท่านรอซูลสอนให้อ่านดุอาบอกว่าอัลลอฮุมมะ อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะอันอุชริกะบิกะชัยอันวะอะนะอะลัมวะอัสตัฆฟิรุกะลิมาลาอะลัมโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดคุ้มครองข้าพระองค์ให้พ้นจากการที่ข้าพระองค์จะทำชีริกต่อพระองค์ไม่ว่าจะเป็นชีริกชนิดใดเลยก็ตามและขออัลลอฮ์อภัยในสิ่งที่ข้าพระองค์รู้รู้ทั้งทั้งที่ รู้แบบไหนทำความผิดทั้งทั้งที่รู้ว่ามันผิดใช่ไหมขออัลลอฮฺตะอาลาอภัยในความผิดเหล่านั้นและขอพระองค์อภัยในสิ่งที่ข้าพระองค์ไม่รู้ด้วยเถิดแปลว่าทำไปโดยที่ไม่รู้ฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องขอดุอาจากอัลลอฮฺตะอาลาให้เป็นประจำให้พ้นจากการที่เรานั้นจะทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม